โนบิตะวันวันทำเหี้ยอะไรบ้างนอกจากแดกกับนอนเนี่ยฮะ แม่ครับผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวจ่าย ผมอยากมีเมียเป็นสองซอ แล้วก็เอาเจ็ดพันห้ามาด้วยแม่ ผมจะไปบ้านพักพูลวิลล่าหาสามสิบห้าคน
กูว่าแล้วว่าไอ้โนบิตะมันต้องแดกโดราเอกิกูมึงเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยเหี้ยมอนมึงอย่าขี้งกได้ป่ะแดกไปชิ้นสองชิ้นเอง
น้อย มึงพูดแบบนี้ได้ยังไงฮะมึงคืนมาดีๆหรือมึงจะให้กูใช้กำลัง
แม่ครับช่วยด้วยไอ้แมวเหี้ยนี่มันจะกัดผมอะ จ้าจ้า มานี่เลยนะไอ้แมวเหี้ยมึงมานี่
อ๋ออ๋อ อ๋อปล่อยนะอีดอกทามาโกะลูกชายมึงแย่งแดกโดราเกะกูอะ
ไงล่ะไอ้เหี้ยมอน
<laughs> ได้เวลาตุ้ยตูดคนแล้วล่ะ ดูซิว่าใครจะเป็นคนแรก
มึงช่วยพูดดีๆอีกรอบดิใจแอนมันกำลังไล่ตุยตูดเพื่อนแล้วโนบิตะช่วยด้วย เฮ้ยร้องไห้เป็นตุ้นเลยนะไอ้ปากแหลมมึงดูกูแล้วกัน
เอาตูดมาให้กูตุยซะดีๆหรือให้กูตุยตูดพ่อมึงฮะ
ทาเคชิ ไอ้เหี้ยแอนเลิกเออดิควายคนอื่นเขาก็มีพ่อมีแม่นะมึงรีบกลับบ้านไปช่วยแม่มึงขนของไป
พ่องตาย
คือ
มึงจะให้กูตุยตูดมึงใช่ไหมฮะ
คือ กูบอกว่ามาร้องเพลงให้กูฟังหน่อย
แหมอยากจะโดนระเบิดถังขี้งั้นล่ะฮะ ได้เลย
โดเรมอน โดนใจแอ้งมันระเบิดถังขี้มาขอไฟฉายย่อส่วนมาย่อรูตัวทีโดราเอมอน
อืมฮะมันก็เรื่องของมึงไอ้เหี้ยมึงก็ไปเย็บตูดเอาละกัน
แหมไอ้เหี้ยมอนมึงก็พูดได้มึงไม่มีรูตูดเหมือนคอนนี่หว่า